มาต่อกันที่ในเรื่องของการฉีดวัคซีนกันคุณผู้ชมครับวันนี้อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปว่าเป็นวันแรกที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ทั่วประเทศก็ว่าได้ครับดีเดย์วันนี้เป็นวาระแห่งชาติในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชน เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานั้นเป็นการทดลองระบบ ฉีดเฉพาะ อย่างที่คุณผู้ชมทราบที่เซ็นทรัล ที่เดอะมอลล์ นะครับส่วนโรงพยาบาลชุมชนต่างๆยังไม่มีการฉีดให้กับพี่น้องประชาชนแต่ละอำเภอก็ยังไม่มีการฉีดให้กับพี่น้องประชาชนก็คือเมื่อเดือนที่แล้ว แต่เดือนนี้นะครับถือว่าดีเดย์สำหรับทุกอำเภอในจังหวัดนครราชสีมาผ่านโรงพยาบาลชุมชนครับ เราไปดูบรรยากาศวันนี้โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาครับท่านผู้ว่ากอบชัยบุญอรณะ ท่านได้เดินทางไปที่เซ็นทรัลพลาซ่านะครับซึ่งเป็นจุด บริการในการฉีดวัคซีนรับผิดชอบโดยโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา นะครับวันนี้ก็มีนายแพทย์นรินทร์รัตน์พิชยคามินนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดผอ.โรงพยาบาลมหาราชคุณหมอเกรียงศักดิ์วชิรนุกูลเกียรติ พร้อมด้วยบุคลากรจากสองมหาวิทยาลัยก็คือ เทคโนโลยีราชมงคลและก็ทางราชภัฏ นะครับที่ส่งบุคลากรมาสนับสนุนช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนวันแรกครับ โดยกระทรวงสาธารณสุขได้ จัดสรร วัคซีนให้กับโคราชนะคุณผู้ชมเรามาดู จำนวนวัคซีนนะคุณผู้ชมครับ มีอยู่สองยี่ห้อด้วยกันก็คือ Astrazeneca นะครับ สองหมื่นสามพันหกร้อย โดส Sinovac สองหมื่นสี่พันสามร้อย โดสครับ เบื้องต้นก็จะฉีดให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่มีการลงทะเบียนก่อนหน้านั้นก็คือผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วก็ กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคนะครับคุณผู้ชม บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า ผู้ที่ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมในช่วงสัปดาห์ที่หนึ่ง และสองของเดือนมิถุนายน โดยกำหนดฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า พร้อมกันทั่วประเทศอย่างที่เราทราบวันนี้เป็นวันแรกนะครับคุณผู้ชมครับ โคราชของเรามีจุดให้บริการในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนเนี่ยนะครับได้แก่เซ็นทรัล รับผิดชอบโดยมหาราชนะครับโรงพยาบาลมหาราช เดอะมอลล์ รับผิดชอบโดยโรงพยาบาลเทพรัตน์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและก็เครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนก็คือโรงพยาบาลเอกชนนะฮะ โรงพยาบาลของมทส โรงพยาบาลค่ายสุรนารี โรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์เพื่อฉีดวัคซีนให้กับผู้ป่วยจิตเวช แล้วก็จุดให้บริการในเขตพื้นที่ต่างอำเภอก็คือโรงพยาบาลชุมชนนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ นะฮะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยคุณผู้ชม ท่านก็ให้สัมภาษณ์นะครับ ท่านบอกว่าทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้พยายามจัดสรรวัคซีนให้ได้ตามแผนที่กำหนดไว้ ซึ่งอาจมีจำนวนน้อยกว่าผู้ที่ลงทะเบียน อย่าวิตกกังวลรัฐบาลได้ดำเนินการอย่างเต็มที่รวมทั้งให้แนวทางการดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุด สร้างการรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำไม่ว่าวัคซีนยี่ห้อใดประเภทใดประชาชนทุกคนควรให้ความร่วมมือฉีดวัคซีน ในจังหวัดนครราชสีมาได้จัดสถานที่ให้บริการฉีดวัคซีนดังนี้ครับคุณผู้ชม เดือนมิถุนายน คุณผู้ชมฮะดูตัวเลขวัคซีนนะครับ เดือนมิถุนายนนี่คือท่านผู้ว่าให้สัมภาษณ์ เดือนมิถุนายนจำนวน แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย โดส เดือนนี้ฮะเดือนนี้ แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย โดส แบ่งเป็นวัคซีน เอ็กซ์ตร้าเซเนกา สี่หมื่นห้าร้อย โดส นะครับ ช่วงสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสองก็คือระหว่างวันที่เจ็ดก็คือวันนี้ ไปจนถึงวันที่สิบสามมิถุนายนนะฮะ สองหมื่นสามพันหกร้อย โดส สัปดาห์ที่สามระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มิถุนายน หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย โดส นี่ก็คือวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับ ส่วนวัคซีนซีโนแวคจำนวน สี่พันแปดร้อย ขอไปครับ สี่พัน สี่หมื่นแปดพันหกร้อย โดส ซีโนแวคจะมาที่โคราชเนี่ยนะฮะ เดือนมิถุนายนเนี่ย สี่หมื่นแปดพันหกร้อย โดสครับ จะได้รับช่วงสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสอง ก็คือวันนี้จนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนเนี่ย สองหมื่นสี่พันสามร้อย โดส นี่ท่านผู้ว่าท่านให้สัมภาษณ์ข้อมูลเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังว่าวัคซีนจะมาเป็นล็อตๆนะฮะ ซีโนแวคเนี่ยวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนามา สองหมื่นสี่พันสามร้อย โดส ส่วนสัปดาห์ที่สี่ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายน มาอีก สองหมื่นสี่พันสามร้อย โดสครับ นี่คือจำนวนของวัคซีนนะครับ ท่านผู้ว่าก็ให้สัมภาษณ์อีกนะฮะว่าอำเภอเมืองถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่น ได้รับจำนวนวัคซีน ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ โดส คุณผู้ชมวันนี้ฮะ ได้รับวัคซีนมา ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ โดส และศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าตั้งเป้าฉีดวัคซีนจำนวน สองพัน ราย ก็คือ สองพัน โดส ขอทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเมื่อถึงลำดับนัดหมายการฉีดวัคซีนก็จะมีการแจ้งประสาน ไม่จำเป็นที่จะต้อง walk in หรือเดินต้องเดินทางเข้ามารอนะครับนี่คือท่านผู้ว่าท่านขอร้อง นอกจากนี้ยังได้รับการจัดสรรวัคซีนซีโนแวคจำนวน สองหมื่นสี่พันสามร้อย โดสฉีดให้กับกลุ่มอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเพิ่มเติมในเข็มที่สอง สำหรับเข็มที่สองนะฮะซีโนแวคที่ฉีดไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามิถุนายนเนี่ยทราบว่าจะมีเข็มที่สองสำหรับผู้ที่ฉีดซีโนแวคเมื่อเดือนพฤษภาคมอีก สองหมื่นสี่พันสามร้อย โดสนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยขอทำความเข้าใจนี่คือท่านผู้ว่าท่านบอกมานะฮะ ขอทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนชาวโคราช เราได้รับการจัดสรรวัคซีนอย่างเพียงพอแน่นอน แต่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และแผนการจัดการของรัฐบาล ซึ่งอาจได้มาน้อยกว่าแผนที่ตั้งไว้แต่รัฐบาลพยายามทยอยส่งวัคซีนมาให้ทุกสองสัปดาห์พูดง่ายๆก็คือทุกสองสัปดาห์รัฐบาลจะ ทยอยเอาวัคซีนมาให้กับพี่น้องประชาชนคนโคราชอย่างแน่นอนฮะท่านผู้ว่าท่านบอกมาอย่างนั้น และท่านผู้ว่าก็ยังพูดถึงนี่เดี๋ยวมันจะเชื่อมโยงไปยังผู้ที่ ฉีดวัคซีนแล้วก็หมดสติที่อำเภอปักธงชัยท่านผู้ว่าก็พูดถึงเคสนี้เหมือนกันว่า หญิงสาวอายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวอำเภอปักธงชัยที่ได้รับผลข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนซีโนแวคสองวันล้มหมดสติ ที่ตลาดปักธงชัยจนกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราปัจจุบันนี้ ท่านผู้ว่าบอกว่าภาครัฐไม่ได้ทอดทิ้ง ได้เข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้น มอบเงินจำนวน เจ็ดหมื่น บาท และก็มีการติดตามดูแลอย่างต่อเนื่องไปฟังเสียงท่านผู้ว่าครับให้สัมภาษณ์วันนี้นี่เองครับคุณผู้ชมเชิญครับ
วันนี้เราก็เน้นทางกลุ่มเสี่ยงก็คือทางกลุ่มผู้สูงอายุ แล้วก็กลุ่มผู้มีโรคประจำตัวนะครับ ท่านก็ conference มาเพื่อให้กำลังใจทุกภาคส่วนนะแล้วก็เจ้าที่ของด้านสาธารณสุขด้วยนะครับ ว่าเราจะต้องร่วมมือกันนะครับ จำนวนวัคซีนก็จะพยายามจัดสรรให้ได้ตามแผนนะครับนะซึ่งอาจจะน้อยกว่าจำนวนผู้จองนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ว่าทางรัฐบาลก็พยายามอย่างเต็มที่นะก็ให้กำลังใจอย่างนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าฝากให้ทางแต่ละจังหวัดนั้นเนี่ยช่วยในการดูแล นะฮะพี่น้องประชาชนให้ดี ให้ความรู้ความเข้าใจสร้างการรับรู้ให้ถูกต้องนะครับ ตอนนี้นะท่านนายกต้องการคือว่า ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนยี่ห้อใดประเภทใดนะฮะทุกคนเนี่ยก็ควรจะต้องรีบฉีดก่อนนะครับไม่ต้องไปห่วงนะครับ ของจังหวัดนครราชสีมาเราก็มีความพร้อม นะฮะในรอบนี้นะฮะเราได้แอสตราเซเนกามาเนี่ย สองหมื่นสามพันหกร้อย โดสนะเราก็แจกจ่ายไปตามอำเภอต่างๆ ทั้ง สามสิบสอง อำเภอเลยนะครับสำหรับอำเภอเมืองนครราชสีมาเนี่ยก็จำนวนประชากรก็เยอะกว่านะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็จะรับการจัดสรรมาประมาณ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ โดสนะครับเราก็จะมีจุดในการที่จะบริการทั้งหมด ห้า จุด นะฮะก็ของที่เซ็นทรัลนะฮะที่เดอะมอลล์นะครับที่โรงพยาบาลค่ายนะฮะที่โรงพยาบาลจิตเวชแล้วก็ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุราษฎร์ธานีนะครับ สำหรับจุดของเซ็นทรัลเนี่ยเราโดยศักยภาพเนี่ยเราสามารถที่จะบริการได้ถึงวันละ หนึ่งหมื่น รายนะฮะแต่ว่าด้วยจำนวนวัคซีนที่ยังมาได้ไม่มากเนี่ยเราก็วันนี้ตั้งเป้าว่า สองพัน ราย นะซึ่งคนที่มาวันนี้ก็คือคนที่เราได้นัดไว้แล้วนะฮะคือคนเหล่านี้ก็คือมีคิวอยู่แล้วนะฮะตามลำดับหนึ่ง สอง สามไป เพราะฉะนั้นอยากจะฝากพี่น้องครับว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาถึงคิวเนี่ยก็จะมีการประสานไปนะครับไม่จำเป็นต้องมาแออัดในวันแรกๆอะครับ
ท่านครับแล้วเราวันพรุ่งนี้แหละครับวันนี้ฉีดหมดเลยใช่ไหมครับแล้ววันพรุ่งนี้เราจะมีเราต้องเลือก
พรุ่งนี้ก็มีฮะพรุ่งนี้ก็มีมีฮะก็เนี่ยฮะพันสองพันพันสองพันไปเรื่อย ครับมีฮะไม่ต้องห่วงครับแล้วหลังจากนั้นไปเนี่ยเราก็จะฉีดกับชิโนแวคอีกนะเขากำลังจัดสรรชิโนแวคเพิ่มเติมมาให้นะ ชิโนแวคเนี่ยเราก็จะเน้นกลุ่มเป้าหมายแรกก่อนก็คือกลุ่มที่ฉีดไปแล้วหนึ่งเข็มนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะฉีดกลุ่มสองเข็มแต่ไงก็ตามเนี่ยถ้าเกิดปริมาณคนฉีดสองเข็มจะครบแล้วเนี่ยเราก็จะให้ชิโนแวคนั้นมาฉีดกับคนทั่วไปได้
สรุปของโคราชมีการเลื่อนการฉีดวัคซีนไหมครับเห็นมัน
นะ คำว่าเลื่อนไม่ใช่เลื่อนนะฮะนะฮะคำว่าเลื่อนไม่ใช่เลื่อนอาจจะสื่อสารกันผิดเฉยๆ ถ้าเลื่อนวันนี้ก็คงเปิดไม่ได้
ครับ
เห็นไหมเราเปิดทุกวันครับขึ้นอยู่กับจำนวนวัคซีนที่มีมานะฮะบางวันวัคซีนมาน้อยก็อาจจะมีจำนวนคนน้อยแค่นั้นเองนะฮะเพราะนั้นเนี่ยคำว่าเลื่อนคงไม่ใช่ความหมายก็คือว่าเคยอาจจะรับการนัดว่าวันที่เจ็ดวันที่แปดเนี่ยถึงเวลาเนี่ยนะฮะมันต้องยืดออกไปอาจจะจากวันที่แปดอาจจะกลายเป็นวันที่สิบแค่นั้นเองนะฮะขึ้นอยู่กับจำนวนวัคซีนไม่ได้หายไปไหนฮะยังยังมีทุกวันอยู่จนกว่าวัคซีนจะหมดแค่นั้นเอง
แอสตราดูเหมือนมาน้อยเกินไปไหมครับท่านครับ
เอ่อตามแผนเนี่ยทุกจังหวัดละครับได้มาน้อยกว่าแผนนะฮะแต่ว่าผมก็เป็นเรื่องของการจัดการของส่วนกลางมากกว่านะฮะเพราะว่าการเอามาให้ทีเดียวมากๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องการเก็บอะไรเหมือนกันเพราะฉะนั้นโดยปกติเขาจะพยายามทยอยมาให้ทุกสองอาทิตย์ ทุกสองอาทิตย์ครับ
ท่านครับสิบสองรายที่เสียชีวิตเนี่ยเราจะดูแลเยียวยาเขาอย่างไรนะครับท่านญาติพี่น้อง
อ่ามันมีระเบียบอยู่แล้วครับ สิบสองเอ่อสิบสองรายนั่นนะฮะมันก็จะมีสองส่วนนะฮะถ้าเป็นที่เกี่ยวข้องอันนี้หมายถึงว่าผู้เสียชีวิตจากกรณีนะฮะก็มันก็จะมีระเบียบว่าด้วยการช่วยเหลืออยู่แล้วนะฮะส่วนหนึ่งนะครับอันนี้จะไม่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อฉีดวัคซีนนะฮะนะฮะแต่โดยทั่วไปเนี่ยสิบสองรายเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะเป็นผู้มีโรคประจำตัวนะครับระบบเรื่องของประกันสุขภาพระบบเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาตามระเบียบมันมีอยู่แล้ว นะมีอยู่แล้วครับ
ท่านครับแล้วสาวที่ปักธงชัยครับอายุยี่สิบเก้าปีอ่ะที่ที่ครอบครัวเขาวิงวอนให้ทางหน่วยงานภาครัฐช่วยเหลือถึงแม้กรมควบคุมโรคจะไม่ไม่การันตีแล้วครับ
อย่างนี้ฮะ ถึงแม้เราจะตรวจสอบทางด้านการการระบาดอะไรแล้วเนี่ยไม่เกี่ยวกันนะฮะแต่ว่าทางสปสช.ก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะฮะเท่าที่ทราบเนี่ยก็ได้ให้การช่วยเหลือเยียวยาแล้วประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะฮะขณะเดียวกันก็จะมีการลงไปติดตามเยี่ยมเยียนครอบครัวเขาตลอดเวลานะครับทางจังหวัดเองก็เหมือนกันครับถ้ามีอะไรที่สามารถช่วยเหลือเพิ่มเติมได้เราก็พร้อมที่จะดูแลเขาครับ